สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมครับ ยามเช้าฟ้าอรุณที่ จังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้ผมมา เที่ยวมาพักผ่อนกับเพื่อนๆหลายคนนะครับแล้วก็ มีโอกาสมาพักที่ ชื่อว่า รีสอร์ทส้ม นะรีสอร์ทส้มอยู่ที่ นครนายกนะครับก็ เพื่อนๆก็พักกันหลายคนนะครับ ที่นี่ คุยกับเจ้าของครับเปิดได้หนึ่ง หนึ่งเดือนเอ้ยขออภัยหนึ่งปีครับ แล้วก็ที่พักที่นี่ใหม่มากครับ ใหม่มากแล้วก็สะอาดสะอ้านโอ้โหสุดยอดเลยตอนนี้ก็เนี่ยก็จะเป็นหลังๆแล้วก็จะเป็นหลังๆแบบนี้นะครับเป็นสีส้ม นะก็จะเป็นสีส้มเป็นหลังๆแบบสไตล์ยุโรปนะครับแล้วก็มีการจัดสวน จัดต้นไม้นะครับ ร่มรื่นดีมากครับ เนี่ยก็จะเป็นหลังๆแบบนี้ นะครับหลังๆแล้วก็ ห้องนี้สะอาดมาก นะครับใหม่และสะอาดมากครับใหม่และสะอาดมาก คือในการจัดสวนที่นี่ เขาจัดได้ร่มรื่นนะมีที่นั่งเล่น นะฮะมีที่นั่งเล่น แล้วก็ เย็นธรรมชาตินะครับเย็นธรรมชาติ นะครับ เป็นสวนต้นไม้แบบการ์เด้นแบบ ธรรมชาติเป็นออร์แกนิกนะครับอันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับ ในต้นมะม่วงครับดกมากเลยมะม่วงที่นี่ นะครับ ดกมากเลยแล้วก็ เขาจัดสวนที่นี่นะฮะ คือการจัดสวน แบบธรรมชาติมากนะครับธรรมชาติ ร่มรื่นครับคือถ้ามานครนายกเนี่ยเราก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของ ในเรื่องของ บรรยากาศ นะครับบรรยากาศแบบ ต้นไม้ เยอะนะก็จะเป็นแหล่งแหล่งขายต้นไม้นะครับ ถ้าเรามองมาฝั่งนี้ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้น นะกำลังขึ้นก็สวยงาม นะถ่ายรูปถ้าใครมาเช้าก็เก็บถ่ายรูปได้นะครับ นี่ก็จะเป็นกล้วยไม้โอ้สวยงามมากนะครับ แล้วห้องห้องนี้คือละพันคุณผู้ชม ไม่แพงครับถูกมากเลยนะครับคือละพัน แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเต็มตลอด เสาร์อาทิตย์นี่ พันห้านะครับพันห้า แล้ว ต้องต้องต้องจองล่วงหน้านะครับไม่งั้นเต็มตลอด นะครับเต็มตลอด ก็คุยกับเจ้าของ ก็ทำธุรกิจนี้มาหนึ่ง มาหนึ่งปี ครับหนึ่งปีก็มีหลายห้องนะมีประมาณ สิบกว่าห้อง นะก็มีทางเดิน ฝั่งนู้นก็จะเป็น เหมือนคอสคาน่าเขาใหญ่ปากช่องนะครับก็จะเป็นจุด ถ่ายรูปในตรงนู้นนะครับมองเห็นฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นสวยเลยคุณ นะฮะคุณผู้ชมก็เป็นวิวที่ ที่สวยงาม นะครับก็จะเป็นจุด ออกกำลังกายแล้วก็ มีจุดนั่งเล่นนะฮะเนี่ยแต่ละที่นะครับแต่ละที่ อันนี้ก็เป็นสองหลังนะเนี่ยบรรยากาศเดินแบบออกกำลังกายยามเช้า ดีมากครับ อันนี้ต้นอะไรผมไม่แน่ใจ นี่ต้นกระท่อมไหม ใบใหญ่มากเลยครับน่าจะเป็นต้นกระท่อมหรือเปล่า ต้นกระท่อมก็จะเป็น ไม่แน่ใจ แต่เขาจัดสวนได้สวยนะพื้นที่ พื้นที่ ไม่กว้างฮะไร่กว่า หนึ่งไร่กว่าแต่เขาก็จัดได้สวยมากครับ นี่ก็จะเป็นสวน วิธีการจัดสวน โอ้น่ารัก ในการวางสวนการวางสโคปต้นไม้ น่ารักครับมีจุดถ่ายรูปจุดเช็คอิน เยอะเลยนะครับจุดถ่ายรูป จุดเช็คอิน อันนี้เป็นจุดนั่งเล่นนะครับคุณผู้ชม มีต้นมะม่วง โอ้ น่ารักในการจัดสวน นะฮะ อันนี้เป็นโซนเนี่ยเดินเล่นออกกำลังกายได้ยามเช้าๆ ครับยามเช้าๆ ครับคุณ ห้องสะอาดครับคุณผู้ชม ต้นไม้ สวยงาม นะครับ แล้วก็มา พักที่นี่นะครับผมว่า สะอาดแล้วก็ราคาไม่แพง นะครับราคาไม่แพง อันนี้จะมีสองโซนนะฮะโซนนี้ โซนนี้ สี่ห้าหกเจ็ดห้อง ต้องจองครับเพราะว่าที่นี่สะอาดแล้วก็ห้องใหม่ ใหม่มากสะอาดมากนะก็เป็นหลังๆนะเป็นหลังๆเนี่ย สวยงาม นะครับสวยงามในบรรยากาศดีมาก นะฮะ บรรยากาศดีที่จอดรถก็สะดวกสบายปลอดภัยมากครับ นะ สะดวกสบายปลอดภัยเวลาเราเข้ามาจอด นะครับ ท่านใดอยากจะมาพักผ่อน ช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยครับช่วงวันหยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์ต่างๆก็ผมแนะนำว่า ตอนนี้อากาศเย็นนะมาที่นครนายกนะฮะมาพักที่นี่ห้องใหม่สะอาดนะครับราคาไม่แพง ครับราคาไม่แพง ชื่อว่าส้มนะส้มรีสอร์ท นะครับส้มรีสอร์ท ส้มรีสอร์ทนะ แล้วก็จัดสวน นะเนี่ยการจัดสวนเขาจัดได้ดีมากครับ จัดสวนได้ดีก็เลยขอ เจ้าของรีสอร์ท รีวิว นะครับเจ้าของ รีวิวซึ่งเจ้าของก็เป็นผู้บริหาร บริหารเองนะครับที่นี่บริหารเอง นะครับ การ จัดสวนก็จะเป็น โซนเป็นโซนแบบนี้นะเป็นโซนเป็นโซนแบบนี้ นะครับ คุณส้มครับ ขอเบอร์โทรติดต่อนิดนึงเผื่อลูกค้าสนใจที่จะมาพัก
ได้
ที่นี่อยู่ตำบล ชื่อตำบลอะไรบ้างครับ
อ่า อยู่ตำบลสาริกาค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ
ตำบลสาลิกา อำเภอเมืองเอ๊ะตอนนี้ขึ้นทำไมขึ้นอำเภอเมืองฮะ
ค่ะ
มารอยต่อเลยไง
อำ น่าจะเป็นรอยต่อ <chuckles>
อ๋อเป็นรอยต่อขึ้นอำเภอเมือง
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้ามาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่นี่มีตรงไหนบ้างครับที่อยากมาเที่ยว
ที่นี่ก็มี ก่อนถึงส้มนี่น้ำตกสาริกา
น้ำตกสาลิกา
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตกวังตะไคร้ ก่อน เนี่ยเลยส้มไปนิดเดียวเองค่ะ
อ๋อน้ำตกสาลิกา
นางรอง
วังตะไคร้โอ้นางรองอยู่นี่
ค่ะ นางรองก็อยู่นี่ค่ะ
แล้วนางเอกอยู่ไหนครับ
<chuckles> นางเอก รอพระเอกก่อน <chuckles>
นางเอกรอพระเอก
แล้วก็มีเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ
เขื่อนขุนด่านโอ้ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเลย
ใช่ เยอะเลยค่ะ ก็จะมี เอ่อ แก่งสามชั้น สวนลุงเล็ก
ครับ
ใกล้ ใกล้ที่เยอะค่ะ
ส่วนลุงเล็กคือเกี่ยวธรรมชาติหรือยังไงฮะ
ธรรมชาติด้วย แล้วก็เป็นสวนของเขาด้วย เป็นที่ล่องแก่งผ่านก็เห็นสวนลุงเล็กเลย
อ๋อถ้ามา
แก่งสามชั้นก็สวยค่ะ
แก่งสามชั้น
ใช่
ตรงนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลย
เยอะ เทศกาลเนี่ย โดยเฉพาะสงกรานต์เนี่ย โอ้โฮ รถติดมาก
แน่นเลย
แน่นเลย
อ๋อ ถ้างั้นถ้ามา
ที่นี่ก็เต็มตลอดเลย <chuckles> ใช่ค่ะ
ที่นี่เตรียมตลอดเลย ถ้าอยากมาพักที่นี่ ผมชอบบรรยากาศที่นี่แล้วก็สะอาดสะอ้านแล้วก็หรูหราเนาะ
ก็ ค่ะ ค่ะ <chuckles> ทำเอง <chuckles>
ราคาไม่แพง ทำเอง
ใช่ค่ะ
นะคุณส้มบริหารเองทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ราคา
ราคา
ที่มาพักต่อวันวันธรรมดา
วันปกติ เอ่อ ที่ยังไม่เป็นโปรนะคะปกติ
ครับ
หนึ่งพัน บาท ไม่มีอาหารเช้า
หนึ่ง
แล้วก็เป็นศุกร์เสาร์ขัตฤกษ์ พันห้า มีอาหารเช้าค่ะ
คือก็คือแม็กซิมัมก็คือไม่เกินพันห้า
ใช่ค่ะ
ก็คือเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่นักขัตฤกษ์ต้องจองล่วงหน้า
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ สี่ วัน สงกรานต์ สี่ วัน พันแปด
อ๋อ
ในห้องก็จะมีอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ไม่ใช่เหมือน พันห้า <chuckles>
สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเทศกาลเฉพาะสงกรานต์เงี้ยก็คือพันแปด
ใช่ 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 ใช่ค่ะ
อ๋อก็มีบนเรื่องอาหารเช้าอะไรก็ครบหมดเลย
ใช่ ก็จะเสิร์ฟหน้าห้อง ก็จะเป็นข้าวต้ม ถ้าเป็นอิสลามมาเราก็จัดอีกเมนูหนึ่งให้ ถ้าเป็นไทยพุทธเงี้ย
อ๋อ
ก็จะเป็นข้าวต้มหมูเด้งข้าวต้มหมูตุ๋น
อืม
แล้วก็จะมีอาจจะเป็นปาท่องโก๋
อืม
ขนม
ครับ
หรือผลไม้ตามฤดูกาล
อ๋อตามฤดูกาลเลยอันนี้น้ำเนี่ยเราต่อขึ้นไปเพื่ออะไรเพื่อให้มันเย็นหรือไง
ใช่ อ่า ให้ห้องความเย็นมากขึ้น ประหยัดแอร์ด้วย
อ๋อในเทคนิคเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือเรา
<chuckles>
ต่อน้ำขึ้นไปตรงนู้นอันนั้นใช้ไฟฟ้าหรือใช้โซลาร์เซลล์ฮะ
ไม่ค่ะ ไม่มีโซลาร์เซลล์ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ทำขึ้นไปก็น้ำจากแท้งเลยค่ะ
น้ำจากแท้ง
ใช่ค่ะ
ปั่นดันขึ้นไปเลย
ใช่ค่ะ
ทรงอย่างนี้มาได้โมเดลมาจากประเทศอะไรฮะแบบออกแบบ
อ่าวันดีเดี๋ยวดีเขาไปเที่ยวแล้วเขาไปเดินชนหลังคา
รีสอร์ท
<laughs> ตัวเองเขาสูงเขาเขาทำเนี่ยเขาจะต้องแบบ
อ๋อ
คนเข้ามาต้องแบบเดินได้สบายโล่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเดินได้สบายโล่งก็คือ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเขาเปิดห้องดูชมห้องห้อง
กุญแจไม่ได้เอามา <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะ
เนี่ย อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราเราชมห้องนะครับ สะอาดสะอ้านมากครับคุณผู้ชมสะอาดสะอ้านมากแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจอยากมาพักที่นี่ นะครับอยากมาพักที่นี่ก็ เรียนเชิญ นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงครับผมบอกเลยพันห้าพันแปดเนี่ย นะครับ สวยแล้วก็ใหม่ครับใหม่มากนะฮะแล้วก็เย็นสบาย นะครับเย็นสบายห้องแบบ อ่า หรูหรานะครับหรูหราแล้วนะครับคุณผู้ชม ต้องมาเลยนะครับมาพักที่นี่ นะบรรยากาศ เนี่ยทรง ทรงก็ จะเป็นแบบ จีน หลังคา ครับหลังคา โน่นเขาจะปล่อย ปล่อยน้ำลงมาเป็นสปริงเกอร์นะครับปล่อยน้ำลงมาเป็นสปริงเกอร์นะครับคุณส้มเขาเก่งบริหารเอง นะครับบริหารเองทั้งครอบครัว นะครับ มีต้นไม้แบบ นะ ท่านใดอยากจะมาเที่ยว นะนครนายกน้ำตกสาริกาเขื่อน ขุนด่านปราการชล นะครับแล้วก็ไม่มีที่พัก นะ เชิญมาพักที่ ที่นี่นะ นะฮะ ที่ ชื่อว่ารีสอร์ท เรา search ใน Google นี่เจอเลยใช่ไหมฮะ ก็ Google ก็จะเจอรีสอร์ทคุณส้มเนาะ รีสอร์ทส้ม คุณส้มที่มาที่ไปคือชื่อของตัวเอง อ๋อก็เลยตั้งเป็นรีสอร์ทส้ม
ใช่
นะฮะรีสอร์ทส้มเนี่ยคุณผู้ชมห้องสะอาดสะอ้านใหม่ใหม่ สวยงามมากเลยเป็นห้องแบบ กว้างหรูหรานะคุณส้มเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ลงทุนหมดเยอะมากเลยเพราะว่าคอนเซปต์เนี่ย
พอควรเลยค่ะ
พอควรเลยเนาะเนี่ย เฟอร์นิเจอร์ที่นี่หรูหรามากนะครับหรูหรามากแล้วก็แอร์ก็ตัวใหญ่แอร์ตัวใหญ่ห้องน้ำสะอาดนะครับคุณผู้ชม ท่านใดอยาก มากับครอบครัว มีเตียงเสริมให้ด้วยเนาะ
ค่ะมีที่นอนเสริม
เออมีมีมีที่นอนเสริมให้ด้วย
ที่นอนเสริมก็อีกราคาหนึ่ง
นะครับ ที่นอนเสริมก็อีกราคาหนึ่งนะฮะแล้วนี่ทันสมัยมากนะคุณผู้ชมคือปลั๊กเรามีทุกที่เลย เนี่ยเพราะว่า
ใช่
เวลาเราไปที่ไหนเนาะ
ใช่
สำคัญมากเรื่องปลั๊กไฟนะคุณส้มเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ดีเข้าไปแล้วเขามีปลั๊กอันเดียวคือหัวนอน
อ่าแล้วก็แย่งกัน
กับทีวีแค่อันเดียว
อ่าใช่แล้วใช่ไหมฮะนี่มีทุกจุดเลย นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็ปลั๊กคุณผู้ชม นี่ก็ปลั๊กหัวเตียงครับมีโอ้โหที่วางครบหมดเลยนะครับ แล้วเตียงนุ่มมากนอนเมื่อคืน เตียงนุ่มมากเลย
นี่ลูกค้ามาชอบเตียงเขาบอกชอบเตียงแล้วก็ห้องกว้างนอนแล้วไม่อึดอัด
อ่า อ่าใช่ ใช่นอนแล้วเอือดมันโล่งเนาะพอเข้าพอเข้ามาแล้วจริงมันโล่ง แล้วผ้าม่านเนี่ยผมได้ไอเดียจะไปทำไปติดที่บ้านแล้ว
ใช่ค่ะ
ม่านสวยดี
ชุดนี้ชุดนี้หมื่นสี่ต่อหลังค่ะ
ม่านเดี๋ยวนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
มันมันเข้ากับสี เอ่อสีห้องเลยเนาะ
แล้วส้มจะได้ลูกค้าประเภทแบบมีน้องแมวอย่างเงี้ยแล้วส้มก็บอกว่ารับไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราเป็นห่วงผ้าม่าน
อ๋อเพราะมีคือพอเรามีแต่เฟอร์นิเจอร์แบบดีๆเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย พอเข้ามา มันมันกว้างหรือมันขึ้นอยู่การออกแบบฮะมันกว้างขนาดนั้น
อยู่ที่ออกแบบด้วยค่ะ
อืม อยู่
จริงๆทำสองชั้นได้นะคะสวย
อ่าใช่ถ้าเป็นสองชั้นนี่ก็ได้เนาะสมมุติว่าถ้าเรามาเป็นครอบครัวลองทำเป็นสองชั้นหรือ
ใช่มีลูกค้าหลายท่านที่ขอแบบไป
หรือว่าหน้าก็จะลอง ขอแบบไป
ไปทำไปทำที่สวนแต่เขาจะทำสองชั้น
อ๋อ แต่แต่ ทำเป็นสองชั้นก็คือข้างบนอีกชั้นหนึ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ สวย
ก็ประมาณนี้แต่ถ้าเบอร์ติดต่อก็จะเป็น
ดี
ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสามสี่หนึ่งห้าห้าสามค่ะ
อ๋อเบอร์โทรเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าอยากจะ
มีเบอร์เดียว
มาพักหรือจองล่วงหน้าถ้าจองล่วงหน้าเนี่ยต้องต้องมัดจำต้องอะไรไหม
มัดจำหลังละห้าร้อยค่ะ
มัดจำหลังละห้าร้อย
ใช่ที่เหลือก็มาจ่ายที่
มาจ่ายหน้างานคือซื้ออ่าโอนมัดจำนะเดี๋ยวขอเบอร์โทรใหม่อีกรอบครับ
ใช่ ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสามสี่หนึ่งห้าห้าสาม
ศูนย์เก้าเก้า อะไรต่อนะ
ศูนย์เก้าเก้าหนึ่ง สามสี่หนึ่งห้าห้าสาม
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นจอให้กับคุณผู้ชมท่านใดที่อ่ยากจะมาเที่ยว
ใช
นครนายก
ค่ะ
นะครับมาพักผ่อนที่นี่แล้วสะอาดแล้วก็เพิ่งเปิดใหม่ได้ปีเดียวเนาะ
เปิดใหม่วันที่หนึ่งก็ครบปีค่ะวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครบ
อ่า หนึ่งหนึ่งที่ผ่านมาครบปีนะครับอยากได้บรรยากาศที่ อ่าเย็น พักผ่อนสบายๆมากับครอบครัว นะครับมากับครอบครัวแล้วแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากที่นครนายก
ใช่เยอะของกินก็เยอะค่ะ
ของกินก็เยอะผลไม้เป็นไงช่วงนี้ผลไม้
ผลไม้ก็จะมะยงชิดก็วายละมะม่วงเริ่มมาขนุนอย่างเงี้ย
อ๋อทุเรียนมีไหมตัวนี้
ทุเรียนก็มีค่ะมี
ทุเรียนก็มี
ใช่ของส้มนี่ก็จะปลูกมะกอปลูกมะม่วงอย่างที่เห็นนะคะที่มี
อ๋อ อ๋อคือ
ก็จะเน้นแจกลูกค้าอย่างเดียว
มาดูแบบจัดสวนแล้วก็
ใช่
เก็บเก็บกลับไปคนละลูกคนละลูก
ให้ให้ถ้าลูกค้าอยากกินก็ให้เลยค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะมะกอก็แจกแจกจนหมดแล้วต้องปลูกใหม่ <laughs> ใช่
ถ้าอยาก ต้องปลูกใหม่ <laughs> อ่าถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะมาพักต้องจองเนาะไม่งั้นเต็มเพราะว่าเพราะว่า
ก็ ใช่ค่ะ
คือถ้ามาพักก็ติดใจอ่ะผมมาผมยังติดใจเลย
ที่นี่รักสงบค่ะไม่ไม่ค่อยวุ่นวาย
<laughs> อ่าไม่ค่อยวุ่นวายเนาะเงียบ
ถนนก็กว้างด้วยเข้ามา
อ่าลานจอดอะไรผมดูแล้วปลอดภัย safety ดีมากเลยนะครับที่สำคัญคือห้องพัก คือมันได้สไตล์ธรรมชาติแล้วเรามาเนี่ยเรามาครอบครัวได้ความสงบได้มาพักผ่อนเนาะแล้วก็นอนหลับโอ้สุดยอดเลย
ก็จะเน้นทำเองอะไรเองแต่ หมอน่าจะรีดแต่เอิญยังไม่ได้รีดแต่ก็เรียก
อืม
<laughs> ช่วยกันทำสองคนค่ะ
อืม ครับ นะฮะคุณผู้ชมท่านใดอยากจะมาพักเรียนเชิญเลยนะครับ ติดต่อมาได้ที่คุณส้มนะฮะเจ้าของบริหารเองนะครับ บริการประทับใจครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ